สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในวันที่เรารู้สึก ร่างกายไม่ค่อยไม่ค่อยดีเลยค่ะ รู้สึกทั้งปวดหัว ตัวร้อนเหมือนจะเป็นไข้นะคะ ก็ทานยาไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ทานยาก่อนอาหารไปสองเม็ดนะ สองเม็ดนี่คือ ชนิดหนึ่งนะอันนี้สองเม็ดเป็นยาสมุนไพรทานไปแล้ว ประกันนี้หนึ่งเม็ดนะจ๊ะหนึ่งเม็ด วันนี้เป็นวันที่ต้องตัดสินใจทานยาเนาะมันปวดหัวมากปวดหัวแล้วก็ขั้นเนื้อขั้นตัวเนาะ แล้วก็เป็นอาหารเป็นยาที่ทานก่อนอาหารเนาะ เราก็เลยต้องมาทานข้าวค่ะเพื่อนๆทานข้าววันนี้นะ นานมากเลยไม่ค่อยได้ทานไข่ดาว อ่าเป็นไงที่ไม่ค่อยชอบทาน เขตไข่ดาวเนาะ <laughs> วันนี้ก็เลย ทานแกงส้มค่ะเพื่อนๆ แกงส้มมะละกอแล้วก็ อ่าน้ำพริกไข่ดาวแล้วก็ไส้กรอกทอด เนาะ ก็ต้อง ทานข้าวตามเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ อืม ทานหอมค่ะเพื่อนๆ อืม รสชาติดี อันส้มมะละกอค่ะ อยากทำอะไรก็ได้ที่ให้หายปวดหัวนะคะเพื่อนๆ อืม ลองทานเผ็ดๆ เตรียมพริกไว้เลย ครึ่งหนึ่ง ได้เหงื่อออก ทานข้าวก็ บางทีก็เบื่ออาหารนะคะเพื่อนๆทานหมดทุกสิ่งอย่างแล้ว <laughs> ไม่รู้จะทานอะไร เบื่อเลย อืม ขอพริก อืม รู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่องเผ็ดๆไปเลย พริกอร่อยค่ะเพื่อนๆ ปกติทานข้าว มื้อ มื้อเย็นนะคะประมาณบ่ายสองโมง มื้อเช้าก็ แปดโมงเช้านะคะ ทานแค่สองรอบ แต่วันนี้ต้องครบ ทุกมื้อเพราะจะต้องทานยานะคะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เพื่อนพิมพ์ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย